ฮะ เมื่อวานตาเก็บหายยัง ไม่เข้าไปออกมา นี่เวลาให้ออกมาเธอชอบมุดโน่นมุดนี่นะ ออกมา ตรงนั้นมันเข้าไปไม่ได้ออกมาเร็ว สกปรกออกมา ไม่งั้นฉันเอาเธอเข้าบ้านนะ ไหนดูซิตาเมื่อวานเนี่ยโอ้หายแล้ว เมื่อวานไปโดนอะไรต่อยอะตาลืมไม่ขึ้นเลย มาออกมาลูกไม่เข้าไปตรงนั้น สกปรกออกมา เร็ว เร็วๆออกมา โกปิ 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 อย่าให้เสียงดังนะ เสียงดังแล้วเอาเข้าบ้านเลยนะ เร็ว ออกมา อย่าไปมุดตรงนั้นมันขี้ฝุ่น รู้ไหม เสียงดังแล้วทำตาดุเลยเธอเนี่ย มาเร็วออกมาแล้วลูก ไม่ดุหรอกเอ็ดไปเล่นแหละ ไม่ดุหนูหรอกออกมาลูกมา รักไม่รักแล้วจะให้หนูออกมาข้างนอกเหรอ มาออกมา ตรงนี้มันผงซักฟอกอามาวางไว้ตรงนี้ ขวางทางหนูเดินออกมาเร็วๆ หนูต้องย้อน หนูต้องย้อนสอน ย้อนสอนออกเลย ดูสินะข้างในนะมันขี้ฝุ่นออกมาเร็วๆ ไม่เลียวเลยหาไม่เลียวเลย ไม่เลียวเลยเนี่ย ไม่เลียวเลยไม้โดนไม้แขวนเสื้อเลยเห็นไหมเร็วเลย จับไม้แขวนเสื้อเลยเร็วเลย ออกมา ออกมามันขี้ฝุ่น ออกมาลูก เวลาให้ออกมาแล้วอย่าดื้อสิ ไม่ได้นะหนูดื้อเนี่ยโดนนะ โดนเอ็ด โดนเอ็ด ดื้อ ที่ดุเพราะว่าเราดื้อ ถ้าเราไม่ดื้อก็ไม่ดุหรอก ชอบเข้าไปมุดแล้วก็ขนมันก็สกปรกแน่เข้าไปอีกละ เขตจำกัดเธอมีแค่นี้นะ เธอไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ พอขนเลอะแล้วเธอ เอ้ย ขนเลอะแล้วเธอไปขึ้นที่นอนพ่อ นี่มันชอบมุดจังอะ ขุดรูให้อยู่เลยดีไหม อยู่ในรูเลยเอาไหม เอาเปล่า ขุดรูให้อยู่เลยชอบมุดดีนัก มองหาพี่หวานนะ พี่หวานนอนอยู่บนเก้าอี้ข้างบนนั่นน่ะ ยังไม่กล้าเสี่ยง ถ้ากล้าเสี่ยงแล้วปล่อยเธอสองตัวให้อยู่ด้วยกันเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ลองเอาตัวหนึ่งใส่ไว้ในกรงแล้วเอาตัวหนึ่งไว้ข้างนอก จะได้รู้ว่า ใครจะแพ้ใครจะชนะ เอาไหม เอาตัวหนึ่งไว้ในกรงแล้วเอาตัวหนึ่งไว้ข้างนอกนะ ไอ้เครื่องซักผ้านี่มันมีสองเครื่อง ไม่มุดเครื่องนั้นก็มาออกมามุดเครื่องนี้ นึกถึงปิกมาไหม นึกถึงแม่ไหม แม่ปิกมานึกถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงแม่ไหม ปิกมาตาเขาจะสวย อันนี้ตาจะดุ ปิกมาตาเขาจะกลมสวยน่ารัก เหมือนตุ๊กตา ไอ้นี่เหมือนอะไรก็ไม่รู้ แม่ปิ๊กอะเขาสวยเหมือนตุ๊กตาเลย ตาเขาจะกลมบล็อกตาเขาสวยปิกมา เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ อันนี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้ ดื้อก็ดื้อ ซนก็ซน ขี้กลัวก็ขี้กลัว พอแล้วล่ะ พอยังปะเข้าบ้าน จบแล้ว รู้ว่าจะเวลาไหนจะออกข้างนอก ออกมานั่งรอหน้าประตูแล้วจะออกข้างนอกนะ ไปละ ปะ หมดเวลาแล้ว ฉันขี้เกียจตามเธอแล้ว ดื้อ ดื้อมาก ไป